สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่ๆนานาทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหนุ่มใต้ Style Fishing ครับ นี่เราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วนะครับ กำลังเตรียมของลงเรือกันครับ ช่วงเช้า วันนี้เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างวันนี้ ออกทะเลนะครับ วันนี้ไปเกาะกระ เรือไต่แขกนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมของลงเรือกันเรียบร้อยแล้วนะครับ รอลงของกิน อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็มากันหกคนนะครับ พี่ขาวครับ
สวัสดีครับ
ออนครับ ยาหมอบเลย <laughs> พี่โถงครับอ๋อเอก
มานอน
มันมานอนครับนี่มันมานอน เตรียมผ้าห่มมาเรียบร้อย
เดี๋ยวการแรกเข้าก่อนนะ เดี๋ยว
ตอนนี้ก็เริ่มเซตอุปกรณ์กันนะครับ พี่หลงครับเริ่มมึนครับ <laughs>
นี่ทำเองหมุนเองวะเลย
อุปกรณ์ที่เซตเตรียมพร้อมนะครับ
รูดออกไปเลย อ๋อหมัดแล้ว นี่รุ่นไม่แล้วนี่เนาะ
ในเรือก็ออกจากฝั่งแล้วนะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็กำลัง ประกอบกันอยู่ ครับกำลังประกอบกันอยู่ครับ เอามาติดตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ
เอามากี่คันอ่ะ
ตอนนี้ก็เดินทางออกแล้วนะครับ
เอามาตบมือกัน
ว่ามีตกมึกตรงไหน ว่ามันตกมึกเลย ปล่อยปล่อย
โอ้
ม
เราไปเร็วมาไหมตบีมือได้กัน
จากมัน
กังหันไฟฟ้าธรรมชาติด้วยครับ
ปล่อยจากมัดเลย
ไงกัน
การตกมึกสองคันให้ติมส่วนไปมัด
เหมือนอยู่สวีเดนเลย
กันเรากัน เออ กันไม่จบกินกันแต่ตกเล่นเล่น ต้องรู้กัน จะปักแล้วมาจะปักนั้นเหรอ
นู่นมีเรือเล็กๆมานั่งตกปลาเก๋าข้างหินเลย
นี่ก็เป็นแนวกันคลื่นนะครับ
เนี่ยกันคืนเนี่ยกันคืน
ถ้า จะมี คนมาตกปลานะครับเยอะมาก ก็เป็น แนวหินกันคลื่น น่าตีปลาเก๋ามากเลยครับ ครับตอนนี้ก็กำลังหาลูกเหยื่อกันอยู่นะครับ
มาแล้วนะครับ นี่ครับเล็กล่าครับ
เซกล่าพี่ขาวขึ้นมาแล้วครับ
มีมาปั๊บพ่วง เอาเลยครับเล็กล่าครับ
เอ้ครับเซกล่าเหมือนกัน
ว้าจับใหม่แล้วก็เล็กล่าด้วย
สองตัว
แม่นี่ ต้องเลยครับขยับ
ปลาเหยื่อครับปลาเหยื่อ เอามือปลดรีบๆหน่อยมือปลด
แม่มา มาที่
เจ้าของการเจ้าของการโตอย่างพวก โอ้
พี่ขาว
ว้ายไปแต่แล้ว
ไปแล้วตะกัว
ตัวตัวตะกัวแล้ว
เอาร้อนไปไหนแล้วร้อน
กลางลูกปุ๊บลูกหัวหัวไปแล้ว บายบาย เนี่ยจับเลย โอ้โหเนี่ย ได้กินเลยนะ ได้ลงเอาปุ๊บ ด้าตัว ครับจะแล้ว อ่ะ ลูกตะกัว
มาอีกแล้วครับ ลูกเหยื่อหลังเขียวไซส์สวยๆนะครับ
ผมถึงบ้านน้ำกันดีๆเมื่อวางอุ้ย
<laughs> อย่าให้ปลัดน้ำแล้วตา ไม่ต่างคือเร็ว
ให้ตกปลา
เอา
มันของกู ครับ
วันนี้ก็ย้ายหมายนะครับ
โอ้
หาลูกเหยื่อไว้
ได้ได้
ลอยครับ
อ๋อรถไฟตกนะ
มาติดตามชมกันนะครับจะได้ไหมอินทรีหรือว่าจะหมด
ได้ครับ
ไหนไปเที่ยวลาดเบิร์นะ
ไปแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ
ไหนว่าไหนไปเที่ยวลาดเบิร์